ร้องต่อไปนี้ไว้นะฮะ ขอเบียร์สักหน่อยได้ไหมอ่า คุณหมอรู้ใจนะคุณหมอ คุณหมอรู้คุณหมอรู้ใจคนไม่ใช่คนไหนคุณหมออ่าคน ไม่คนเป็นด็อกเตอร์ ไม่ใช่ไม่ใช่ด็อกเตอร์เป็นเป็น พี เอช ดี ใช่ไหม พี เอช ดี ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีที่สามแล้วรู้สึกไงบ้าง
ไปดุจังเว้ย บอกดุจังเว้ยกลัว ก็วันนี้ดีใจที่เป็นครั้งที่สามเนี่ยครั้งแรกที่โรงแรมเลยนะที่รัชดา ฮะ เวโรนิก้าครั้งที่สองก็ที่แถวพหลโยธินนะครับ มิสทีน มิสทีน อ๋อ อันนี้ครั้งที่สามที่ร้านหัวหินนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเหลือที่ลาบเป็ดอุดรครั้งที่สิบ อยากรู้ว่าครั้งที่สิบจะเป็นยังไง เดี๋ยวครั้งที่สิบเดี๋ยวเราจัด Impact ครั้งที่สิบเราจัด Impact นะครับ ตอนนั้นโดนตอนนั้นตอนนั้น Impact โดนลือไปแล้ว
แต่ข้างหน้ามันใช่ไหม
ก็ดีใจที่วันนี้ได้เจอพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับบางคนก็ เอ่อไม่ได้เจอกันนานนะครับก็ดีใจที่วันนี้ได้กลับกันมานะครับ ก็ดีใจที่ เอ่อ นี่เราเริ่มเจอกันแรกๆเยอะๆนี่มันมันเริ่มครั้งไหนนะ ดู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 ละครผมใช่ไหมดูละคร ดูดูละครแล้วก็ แล้วรู้ไหมผมร้องเพลงตอนนั้นรู้ผมไหมผมเป็นนักร้องอะไรเงี้ย เฮ้ยจริงป่ะ อ๋อนี่รู้ว่าเป็นนักร้องเลยยิ่งกรี๊ดใหญ่เลยนะ คนอะไรจะเท่ขนาดนั้นวะเนี่ย
หมอส่งบ่อยๆนะ
อินเดียแก้เขินซะงั้น
เอาเก้าอี้มาวางเองเก้าอี้มาวาง
เป็นคนที่แบบว่าขี้โม้ไปอย่างนั้นแต่ผมไม่มีอะไรนะครับคุยขำๆไปงั้นแหละแหม อะไรนะอ๋อ รู้แล้ว ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ถามความรู้สึกไม่ใช่เหรอใช่ไหมก็เดี๋ยวกำลังไล่อยู่ก็แบบดีใจที่ว่า ได้เจอกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่นั้นสามปีได้แล้วมั้งสามสี่ปีนะครับ
พวกเราก็แก่ขึ้นเรื่อยๆ
ก็ มาเป็นนักร้องก็ไม่เอ๊ะเมาอะไรหรือเปล่า จะพูดแค่ทุกประโยคเลยนะ ก็ไม่คิดว่าจะมีแบบว่าเออกลุ่มเพื่อนๆพี่น้องมาช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนกันนะครับ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งกำลังใจที่ทำให้ อยากอยากรัก
รักปะล่ะเฮ้ย
อาชีพนี้นะครับ แล้วก็รักรักทุกคนนะครับ มีเวลามี NFC ไปเล่นนี่ผมจะเต็มที่มากนะครับ บางทีแบบว่าไม่มีก็รู้สึกว่า
มีคนช่วยผมร้อง
เออเหงานะครับไม่มีใครช่วยร้องเพลง
ถูก ผมจำเนื้อไม่ได้
อ่ะมาเพลงนี้ดีกว่าช่วยกันร้องให้ ให้เขารู้ว่า อะไรนะ ขอค่าน้ำมันเหรอ ช่วงเนี้ย ค่ารถตู้แม่งก็ขึ้นด้วยรู้ป่ะ จริงๆมาบอกโทรบอกเออแหนมแหนมค่ารถตู้เขาขึ้นนะขอลดค่าตัวลงหน่อยอะไรเงี้ยจะทำให้รถตู้แม่งเริ่มสไตร์แล้วตอนนี้นะครับ แต่จริงๆวันหนึ่งแม่งโคตรแพงเลยนะค่ารถตู้เนี่ยสองพันสองพันแปดอะไรเงี้ยมันจะขึ้นอีกเหรอพี่ อะไรนะ อัดเสียงก็ไม่เป็นไรอัดไปเลย อัดให้แม่งรู้ไปเลย คนเรามันต้องตรงๆมาเลยดีกว่า one two three เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขออนุญาตคิดถึงนะครับ ก็ภูมิใจที่ได้ร้องเพลงนี้นะฮะก็เป็นเพลงนี้ที่ได้เปิดตัวผมนะครับเป็นทางการที่แบบว่าให้คนรู้จักนะครับอัลบั้มแรกผมก็ภูมิใจนะ แต่ว่าถึงจะมีคนไม่ค่อยรู้จักมากนะครับแล้วก็ อัลบั้มแรกเลยพี่อันแรกเลยพี่ยังไม่รู้จักผมแน่นอนผมยังไม่รู้จักตัวเองเลยไม่อยากจะรู้จักมันด้วยนะฮะไปดูคาราโอเกะแล้วนี่นี่ เรโทรสเปกผสมอะไรหรือชีเสดิร์ดนี่อะไรสักอย่างนะเฮ้ยพูดหยาบพูดหยาบไม่รู้ แต่พอมาเพลงนี้ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
ข้างนอกขอข้างนอกขอ ข้างนอกขอให้ Happy Birthday ให้โบ๊ท
จริงเหรอผมผมเป็นเพลงเดียวที่ผมเล่นไม่ได้ Happy birthday to คุณอะไรนะคุณโอ๊ตนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับเกิดเดือนเดียวเอ้ยไม่เดือนเดียวกันนี่เดือนใหม่ละขอให้มีความสุขมากๆนะครับคุณโอ๊ตนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อ่ะสุดท้ายละเพลงนี้มาร้องพร้อมกันดังๆว่า
ธรรมดาไม่พิเศษ เป็นคนที่เดินดิน คนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่ได้เลยไม่ได้เลยแต่บังเอิญมันเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไม ใกล้กันใกล้กัน ยังหวั่นไหว อยากคนใจเธอดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไป ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มันจะแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากว่าใจถ้าเธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดีฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเค ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับรัก NFC นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, oh. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. L L.
ขอบคุณมาก
แหนมใหญ่อะ
โอเคออก ดูจริง
พี่หมีแม่งจีบสาวนั่นน่ะ
ๆ เออ ถูก ถูกพี่หมีอ่ะ พี่หมีไม่ทำงานเลยวันนี้